โอเว่นนะ คนไหนบอมเลย บอมนะฮะบอมเคยชกที่ไหนมาก่อนไหมครับ ไม่เคยเลยฮะปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรครับ เลี้ยงไก่นะฮะไก่จริงป่ะ โอ้ไก่ไม่จริงไก่จริงกูจะขอสักตัว นี่นะครับโอเว่น ชกกี่ครั้งครับ ไม่เคยเลยประกอบอาชีพอะไรครับ พนักงานบริษัทโอเคพนักงานบริษัทกลัวไหมเห็นแล้วกลัวไหม พูดอย่างนี้แล้วกลัวไหม ไม่กลัวนะ เห็นเชิงแล้วกลัวไหม ไม่กลัวนะ ไม่กลัวนะไม่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ อ้าวพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมแล้วนะขอบคุณกิจกรรมดีๆครับ The Fight นะครับชี้หน้าท้าชกครับ พบกับบนเวทีได้เลยครับไปครับ ไปครับโอ้โห บอมกับโอเว่นนะฮะคู่นี้ครับชกกันในแบบสากลครับ3 นาทีครับ ไม่มีสดไม่มีจ้องนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตชายาครับอยู่ไหนครับแฟรงก์เฟิร์ตชายา แฟรงก์เฟิร์ตมานี่มาหาพี่ มาใส่นวมเลยชายาไหนครับชายานี่ครับแฟรงก์เฟิร์ตกับชายาคู่ต่อไป เล็กกับทิวครับเล็กครับเล็ก เล็กกับทิวครับ เล็กอยู่ไหนครับยกมือหน่อย ทิวอยู่ไหนครับยกมือหน่อย โอเคเดี๋ยวมาหาพี่นะสองคนนี้ เรียกแล้วเรียกแล้ว มาหาพี่นะครับพี่กับทิว อ้าวพร้อมไหม เวลาพร้อมไหม พร้อมแล้ว ลุย3 นาทีครับไม่สดไม่จ้องนะฮะ3 นาที3 นาทีเท่านั้น3 นาทีเท่านั้นใส่ได้ใส่เลยใส่ได้ใส่เลยใส่ได้ใส่เลยใส่เลยไม่จ้องแล้วไม่จ้องแล้วไม่จ้องแล้วต่อยแม่งเลยต่อยไม่มองหน้าหัวมองหน้าหัวต่อยแม่งเลยใส่แม่งเลยเอาดิก็มาดิมาดิเอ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 าดิยังไงยังไงเอาดิเอาดิเอามาดิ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 ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเอา ไม่มีขาวด้วยมวยสากลห้ามขาวด้วยห้ามขาวด้วยเฮ้ยเฮ้ย แม่งพี่เหมือนจะแทงเลยมึงอย่าลืมตัวนะสากลนะเฮ้ย เร็วเอาโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 ไม่มีจิ้มแทงนะไม่มีจิ้มแทงนะเว้ยเฮ้ยสากลนะสากลนะเว้ยเฮ้ยโอ้โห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 ยังไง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  ยังไง ยังไง ไม่มีใช้ซอกคอเลยยังไงเข้าไปยังไงโอ้โห ไม่ต้องเข้าไปใช้ซอกคอก็ได้เอาลุยเร็ว ลุย ไม่ให้จ้องแล้วไม่ให้จ้องแล้วชกเลยต่อยเลยต่อยเลย ต่อยเลย ต่อยเลย ต่อยเลยไม่จ้องแล้วไม่จ้องแล้วไม่เจ็บไม่จ้องนะต่อยเลยนะหาไม่เจอมึงจะแกะมึงจะแงะมึงจะแกะอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจต่อยไปเลยเอ้าเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็วเอา ออกหมัดหน่อยออกหมัดหน่อย ออกหมัดหน่อยออกหมัดหน่อย ออกหมัดหน่อย ออกหมัดหน่อย2 นาทีผ่านไปครับออกหมัดหน่อยเว้ยออกหมัดหน่อย ไม่ต้องรักกันมึงลงก่อนกันข้างล่างก็ได้ข้างบนไม่ต้องไปกอดกันไอ้ห่า เออต่อยไปดิต่อยไปดิมันปิดมึงต่อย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 มันจะปิดมึงก็ต่อยไปดิไอ้เหี้ยไม่ต้องสนใจใครกูต่อยไปไป ไอ้เหี้ยมันปิดมึงต่อยมันปิดมึงต่อยเฮ้ยศอกศอกห้ามนะศอกศอกศอกไม่ได้นะศอกศอกไม่ได้ครับ30 วิสุดท้าย30 วิสุดท้าย30 วิสุดท้ายครับเอ้าเร็วมึงจะปิดครบ3 นาทีก็เรื่องมึงอ่ะมึงจะปิดครบ3 นาทีเรื่องมึงเร็วต่อยแม่ไปต่อยไปต่อยไปต่อยไป ต่อยไป ต่อยไปมึงจะรับทำไมเนี่ยโอ้โห10 วิสุดท้ายมึงไม่ต้องรับกันแล้ว10 วิสุดท้ายเร็ว3 2 1โอ้โห รักกันนานๆมามึงเกาะลงมาก่อนกันข้างล่างต่อ อ่ะ